กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกๆท่านนะครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยครับ กับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับ วันนี้ก็ได้พระสวยๆนะครับเอามาฝากพี่ๆ FC อีกเหมือนเดิมวันนี้ได้เลี่ยมทองมานะครับก็จะเป็นพระเลี่ยมทองมีเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับมีผงสุพรรณ มีพระรอดนะครับ แล้วก็ ที่ได้มาใหม่นะครับจะมีนี่ครับนางพญานะครับพิมพ์สังคตินะครับพิมพ์สังคตินะครับสวยคลาสสิก แล้วก็จะมีสมเด็จนะครับสมเด็จสวยๆเลยอันนี้ก็เป็นตลับใบเดิมนะครับแต่ ข้างในได้มาใหม่นะครับข้างในได้มาใหม่เนาะองค์นี้สวยเลยนะครับองค์นี้สวยเลยนะครับเดี๋ยวจะเอามาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ ต่อไปก็เป็นอันนี้เป็นพิมพ์ วัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมนะครับพิมพ์เกศบัวตูม เนื้อสวยๆเลยนะครับ <coughs> แล้วก็จะได้พวก นี่ครับ วัดเกตวันนี้ได้วัดเกตสวยๆมาหลายองค์เลยนะครับนี่ครับ ได้วัดเกตสวยๆมาหลายองค์เลยนะครับอันนี้จะเป็นตลับไม่ใช่ตลับเงินนะครับแต่อันนี้จะเป็นเลี่ยมเงิน นะครับ ก็เดี๋ยวรับชมกันนะครับผมสำหรับช่องทางการติดต่อครับพี่ๆนะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ก็ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ0647561169นะครับ ต่อไปนะครับ วันนี้มาชมองค์นี้ก่อนแล้วกันนะครับองค์ที่1นะครับ องค์นี้นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง พิมพ์พระประธานนะครับองค์นี้สวยมากครับองค์นี้สวยมากเลยนะครับก็เปิดพร้อมตลับนี่เลยนะฮะนี่ องค์นี้สวยมากนะครับเส้นซุ้มเส้น บังคับพิมพ์สวยคมชัดนะครับ ลองดูเนื้อหามวลสารนี่ปึ๊กเลยนะครับองค์นี้ นะครับผมแกะออกมาจากกรอบ พลาสติกเก่านะครับ คุณฮะ องค์นี้สวยนะครับวัดระฆัง เป็นพิมพ์ใหญ่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ดูเนื้อนะครับพี่ๆนะครับ ดูเนื้อปึ๊กเลยนะครับ ดูเนื้อปึ๊กเลยนะครับร่องแขนกลมนะครับร่องแขนกลมเป็นมิตินะครับ ฐานก็เป็นเหลี่ยมขึ้นไปแบบนี้ครับผม ด้านข้างนี่สวยเลยนะครับมีเม็ดมวลสารใหญ่ๆแบบนี้ฮะเม็ดรอยปีรอยแยกนะครับนี่ครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับนี่รอยปีรอยแยก นะครับองค์นี้สวยนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นะครับองค์นี้สวยเลยนะครับ ดูตรงฐานนะครับใต้ฐานนี่ดูเนื้อนะครับปึ๊กๆเลยนะครับตรงนี้ฮะ รอยปีรอยแยกรอยย่นของธรรมชาตินะครับขอบก็จะโดนฝนนิดหน่อยนะครับ ขอบพระจะโดนฝนนิดหน่อยนะครับ นี่ครับผม องค์นี้เนื้อสวยครับเนื้อสวยพิมพ์สวยด้วยนะครับพิมพ์สวยด้วยนะครับองค์นี้นะฮะวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เนื้อปึ๊กปึ๊กแบบนี้เลยนะฮะเนื้อปึ๊กปึ๊กแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับผม ส่องดูเห็นเม็ดมวลสารเลยนะครับนี่ครับเม็ดดำเม็ดแดง ด้านหน้ามีเม็ดใหญ่ๆแบบนี้ฮะรอยปริรอยย่นของธรรมชาติองค์นี้ก็สวยงามนะครับ องค์นี้พี่ๆท่านใดชอบผมเปิดไว้ 15,000 บาท 15,000 บาทนะครับ เปิดพร้อมตลับเลยนะครับผลพร้อมตลับนะครับ ส่วนมากตลับก็ใส่ตลับสับเปลี่ยนกันนะบางคนก็ต่อรองมาเอาพระไม่เอาตลับผมก็แบ่งได้นะฮะแต่นี้ผมเปิดพร้อมตลับนะครับเปิดพร้อมตลับแบบนี้เลยตลับใบนี้นะครับ ถ้าสั่งทำอย่างไม่มีก็ 3,000 ตลับใบนี้นะฮะ 3,000 นะครับ อันนี้ 15,000 บาท นะครับพิมพ์ใหญ่สวยมากครับพิมพ์ใหญ่สวยมาก ชอบลงโทรมานะครับสอบถามขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปมาดูวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อีกองค์นะครับพร้อมตลับเงินเลยนะครับ พร้อมตลับเงินแบบนี้ฮะ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้ก็สวยเลย ผมขออนุญาตนะครับนี่ฮะ องค์นี้สวยดูเป็นธรรมชาตินะรอยปริรอยแยกอะไรต่างๆนะฮะนี่ครับ ด้านหน้านี่รอยปริรอยแยกเยอะเลยนะครับนี่ฮะ แต่ว่าอาจจะมีซ่อมบ้างนะครับ องค์นี้อาจจะมีซ่อมนะครับเส้นซุ้มตรงนี้ก็มีซ่อมนะครับ องค์นี้ก็เล่นเนื้อเล่นพิมพ์แล้วกันนะครับเอาเนื้อที่มันปึ๊กๆเนาะเนื้อที่ปึ๊กๆนะครับ นี่ด้านหลังนี่ดูง่ายเลยนะครับ จะเป็นรอยคลื่นรอยปาดอะไรแบบนี้ฮะ เป็นรอยคลื่นรอยปาดแบบนี้ฮะ ตรงหัวนะครับ ตรงหัวตรงนี้ก็มีรอยปรินะครับรอยปริ มวลสารแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะเส้นซุ้มบังคับพิมพ์ก็จะกลมมนนะฮะ กลมมนไล่เรียงลงมานะครับ นี่ครับนะ ใต้ฐานนี่มีเม็ดมวลสารใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ ใต้ฐานมีเม็ดมวลสารใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ขอบข้างนะครับเนื้อมันๆนะฮะเนื้อมันๆนะครับ มีรอยปริรอยแยก สวยๆเลยนะครับมานี่ครับผมอันนี้องค์ที่2ครับผมวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ครับ นะครับ องค์นี้เปิดไว้ 15,000 บาทเหมือนกันนะครับ 15,000 บาทครับผมพร้อมตลับ พร้อมตลับเงินนะครับพร้อมตลับเงินลงยา พร้อมตลับเงินลงยาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ 15,000 บาทนะครับชอบแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับต่อไป อันนี้เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับองค์นี้ก็ได้มาใหม่ครับผม องค์นี้ได้มาใหม่นะครับอันนี้เป็นตลับเงินสภาพใช้หน่อยนะครับนี่ฮะ องค์นี้เนื้อหาจัดจ้านนะ เนื้อหาจัดจ้านเลยนะครับนี่ครับพิมพ์เกศบัวตูมนะครับเส้นซุ้มคมๆนะครับเนื้อออกหนึกนุ่มเลยนะครับนี่ครับ เนื้อหนึกนุ่มนะครับมีรอยปริรอยแยกมวลสารเยอะครับองค์นี้นะฮะ เม็ดมวลสารเยอะนะครับฐานเป็นเหลี่ยมนะครับดูเป็นมิติแบบนี้ฮะ นี่ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตแกะดูข้างในนะครับอันนี้เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับผม นี่องค์ที่3นะครับองค์ที่3นะครับพิมพ์เกศบัวตูมครับ นี่ฮะ ด้านหลังนี่มวลสารเยอะมากเลยครับพี่ๆนะครับนี่ฮะ ดูครับเม็ดดำเม็ดแดง เม็ดกรวดเม็ดอิฐนะมีเม็ดมวลสารเม็ดใหญ่ๆอย่างเงี้ย มีเม็ดมวลสารใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ มีรอยปริรอยแยกสวยๆฮะ มีรอยปริรอยแยกสวยๆนะครับนี่ครับ กล้องไม่คมชัดยังไงก็ แอดไลน์มานะครับพี่ๆขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0647561169 นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ องค์นี้สวยเลยนะครับพิมพ์เกศบัวตูมนะครับพิมพ์เกศบัวตูมนะครับพี่ๆนะครับ พร้อมตลับเงินนะครับพร้อมตลับเงินกล้องรู้สึกจะไม่ค่อยโฟกัสนะนี่ครับผม พร้อมตลับเงินนะครับ ถูกใจก็แอดไลน์มานะครับ เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ ก็ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับก็ยินดีรับทุกสายยินดีรับทุกสายนะครับ นี่ครับผม 15,000 บาทองค์นี้นะครับ 15,000 บาท ต่อไปรายการต่อไปครับ องค์นี้สวยนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้สวยผิวจะเปิดๆนะครับ ผิวจะเปิดๆนะครับแต่ดูเนื้อครับพี่ๆปึ๊กๆเลยนะครับ ดูเนื้อนะครับนี่นะปึ๊กๆเลยนะครับเศียรพระเศียรกลมมนนะครับแขนได้เป็นฉากเป็นมิติแบบนี้ร่องลึกนะครับ ร่องลึกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้พี่ๆดูข้างในแล้วกันนะครับ แกะให้พี่ๆดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะดูแป๊บหนึ่งนะครับแกะดู นี่ครับผมอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ครับ องค์นี้ก็สวยเลยนะครับพี่ๆองค์นี้ก็สวยนะเห็นไหมครับ ดูเนื้อนะครับองค์นี้ได้เนื้อสวยนะครับได้เนื้อสวยพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับพิมพ์ใหญ่เนื้อสวยนะครับ นี่ฮะเนื้อจะหนึกนุ่มเลยนะครับเห็นเม็ดมวลสารนี่ส่องดูเม็ดมวลสารเยอะมากเลยนะครับ นวลตานะครับนวลตานี่ขอบข้าง รูปไม่ชัดเจนยังไงนะครับก็ add ไลน์มาแล้วกันนะครับพี่ๆนะครับ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน บางทีกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะฮะนี่ครับผม ดูนะครับพี่ๆนะครับเนื้อสวยนะครับเนื้อสวย นะครับองค์นี้นะครับ สวยมากเลยนะครับนี่ ดูด้านหลังนะครับองค์นี้อาจจะเลี่ยมเคยเลี่ยมเปิดใช้เลี่ยมใช้แบบว่า เรียกอะไรเปิดหน้าเปิดหลังมานะครับเปิดหน้าเปิดหลังนะครับ องค์นี้เอา 5,000 บาทแล้วกันนะครับ เปิดไว้ 5,000 บาทครับพี่ๆนะครับ เปิดไว้ 5,000 บาทนะครับ นี่ครับผม นี่ครับพร้อมตลับแบบนี้เลยนะครับ เอา 5,000 นะครับเป็นตลับพุกครับพี่ๆนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเป็นพิมพ์เจดีนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เจดีนะครับ เนื้อเก่าปึ๊กเลยนะครับแต่ว่า บินหน่อยนึงนะเนื้อเก่า ดูเนื้อนะครับออกอมน้ำตาลนะครับ อมน้ำตาลเก่าปึ๊กมีเม็ดมวลสารใหญ่ๆแบบนี้เลย เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้พี่ๆดูนะครับองค์นี้ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนทักมานะครับพี่ๆทักมาในไลน์นะครับ หรือ พูดคุยสอบถามได้เลยนะครับก็ไม่ซื้อไม่เป็นไรผมก็ <coughs> ยินดีรับทุกสายนะครับยินดีรับทุกสายนะครับ <coughs> องค์นี้สวยนะครับองค์นี้สวย พิมพ์เจดีย์นะครับ นี่ครับ เนื้อออกน้ำตาลนะครับเนื้อออกน้ำตาลนะครับด้านข้างมีรอยปีรอยแยกแบบนี้ครับ ดูง่ายมากนะครับด้านข้างนะครับนี่ฮะ เนื้อข้างๆดูง่ายเลยนะครับมีรอยปีรอยแยกนะครับ ที่ผมบอกจะมีรอยบิ่นตรงนี้ครับ บิ่นตรงนี้ก็เห็นเม็ดมวลสารข้างในนะครับ เห็นเม็ดมวลสารข้างในสวยๆเลยนะครับ นี่ด้านข้างมี ไอ้ นี่ครับเม็ดมวลสาร ขาวๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ ขาวๆใหญ่ๆเลยด้านหน้าก็มีนะครับ รอยปีรอยแยกของ เนื้อพระนี่ดูเป็นธรรมชาตินะครับ องค์นี้เอาไม่แพงครับผมเอา 5,000 บาทพอนะครับ 5,000 บาทครับพี่ๆนะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้ขอบด้านหลังนะครับนี่ฮะรอยปีรอยแยกของเนื้อด้านหลังนะครับ สวยงามเลยนะครับสวยงามเลยนะฮะองค์นี้ครับ ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0647561169 นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต้องดูให้ชอบนะครับผมดูให้ชอบนะครับชอบก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ครับผม องค์นี้นะครับเปิดไว้ 5,000 บาทนะครับพร้อมตลับเป็นตลับพุกสวยๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปนะครับมาชม นางพญาครับวันนี้องค์นี้สวยเลยนะครับ องค์นี้สวยเลยเก่าคลาสสิกเป็นนางพญา พิมพ์สังคตินะครับเป็นนางพญาพิมพ์สังคติครับ นี่ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตแกะ องค์นี้เป็นพิมพ์สังคตินะครับ เก่าๆมันๆเลยนะครับนี่ฮะสวยคลาสสิกนะครับเลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงินนะครับ เลี่ยมเงินแบบโบราณเลยนะครับ นี่ดูเนื้อนะครับดูเนื้อเก่าถึงยุคครับ เนื้อเก่าถึงยุคเลยนะครับ เป็นนางพญาพิมพ์สังคตินะครับ รู้สึกกล้องจะไม่ค่อยโฟกัสจังวันนี้ นะครับ นี่ครับผม เนื้อปึ๊กๆแบบนี้ครับพี่ๆนะครับเลี่ยมเงินนะครับดูเลี่ยมเงินเก่าเคลอะเลยเลี่ยมใช้แบบโบราณเลยนะครับนางพญา องค์นี้พิมพ์สังคตินะครับ พิมพ์สังคตินะครับ ด้านหลังครับผมก็จะเลี่ยมเปิดด้านหลังแบบนี้ฮะ เลี่ยมเปิดด้านหลังแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับผม ดูเป็นเลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงินเก่านะครับอันนี้เจ้าของเขาก็เลี่ยมห้อยมาแบบโบราณเลยนะครับ เดิมที่เขาว่าเป็นพระขุดได้นะครับองค์นี้ฮะเจ้าของเดิมเขาบอกเป็นพระที่เขาขุดได้นะครับ นี่ฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นพิมพ์สังคตินะครับพิมพ์สังคตินะครับ ถ้าเป็นพิมพ์พวกเข่าตรงเข่าโค้งถ้าเนื้อแบบนี้ก็ สวยเลยนะครับ อันนี้สังคติก็ใช้ได้นะครับก็เป็นหนึ่งในเบญจภาคีนะครับ ยอดนิยมเหมือนกันนะครับพิมพ์สังคติ เดี๋ยวขออนุญาต กล้องรู้สึกจะไม่ค่อย มันไม่ค่อยโฟกัสนะครับ นี่ครับผม มันไม่ชัดเจนนะครับ ถูกใจก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับพี่ๆนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนางพญาพิมพ์สังคติองค์นี้เปิดไว้ 15,000 บาทครับพี่ๆนะครับ 15,000 บาทนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผมขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะครับเพราะว่า มัน ทำไปทำมากล้องไม่ค่อยโฟกัสนี่ฮะ เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยนะครับ มีเม็ดแร่ลอยๆนะครับเนื้อเก่าจริงองค์นี้เก่าจริงเลยนะครับ ผมเอา 15,000 บาทนะครับพี่ๆท่านใดชอบก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับ 0647561169 นะครับ 0647561169 สวยคลาสสิกครับสวยคลาสสิก พร้อมตลับเลยตลับพุกนะพร้อมห้อยคอครับ พร้อมตลับพุกพร้อมห้อยคอ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับนี่ครับผม สวยๆเลยนะครับ มาก่อนได้ก่อนเลยนะครับมาก่อนได้ก่อนเลยครับพี่ๆนะครับ ต่อไปนะครับต่อไป อันนี้เป็นเลี่ยมทองครับผมเป็นเลี่ยมทองนะเพิ่งได้มาใหม่วันนี้เลยนะครับดูเหรียญนะฮะเหรียญเก่าๆครับหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับ ดูนะครับขี้สนิมขึ้นตามพื้นเหรียญเต็มไปหมดเลยนะครับเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเหรียญเก่าๆ เลี่ยมทองนะครับเลี่ยมทอง เลี่ยมทองพร้อมห้อยครับ นี่ครับผม ดูฮะดูผิวเหรียญนะครับดูผิวเหรียญตึงนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นคราบมันนี้คราบ เหงื่อคราบไคลคราบสนิมต่างๆนะครับผ่านการใช้ นะครับผ่านการใช้มานะครับ ผิวเหรียญนี่เก่าเลยนะครับสวยเลยนะครับเหรียญสวยคมชัดครับเหรียญสวยคมชัดครับหลวงปู่สุข นะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับห่วงหูยังอยู่นะครับห่วงหูยังอยู่นะครับเดี๋ยวส่องดู ห่วงหูยังดูนะครับ เลี่ยมทองสำเร็จทองโรงงานทองสำเร็จเนาะ เลี่ยมทองหลังเต่า เขาเรียกหลังเต่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ฮะ เอา 12,000 บาทครับ 12,000 บาทนะครับพี่ๆนะครับเหรียญหลวงปู่สุขนะครับวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่ครับ2466ครับ2466ครับ หลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า นะครับเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มานะครับรีบเลยนะครับแอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปมาชมพระผงสุพรรณครับพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่องค์นี้สวยคมชัดครับ องค์นี้สวยคมชัดเลยเลี่ยมทองพร้อมห้อยนะครับพี่ๆ เลี่ยมทองพร้อมห้อยนะครับ นี่ครับผมนะ ไม่ผิดหวังครับองค์นี้นะครับมีเส้นเม็ดติ่งแขนนะครับมีเส้นขีดนะตรงหูนะครับ นี่ครับ คราบรักราดำ ครบสูตรนะครับตำหนิครบเลยนะครับตำหนิครบเลย เนื้อแกงแห้งเก่าด้วยนะครับเนื้อแกงแห้งเก่าด้วยนะครับด้านหลัง นะครับคราบรักราดำรอยพิมพ์รอยนิ้วมือแบบนี้ฮะ เนื้อสวยๆเลยนะครับเนื้อสวยๆนะครับเนี่ยฮะ ชอบแอดไลน์มาได้เลยนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้ผมเอา 12,000 บาทครับนะ 12,000 บาทนะครับพระผงสุพรรณนะครับอีกองค์หนึ่งครับอีกองค์หนึ่ง เป็นพระรอดนะครับนี่ครับผมพระรอดมหาวันพิมพ์ใหญ่นะครับ พระรอดมหาวันพิมพ์ใหญ่องค์นี้ เจ้าของเดิมเขาบอกได้ในสีผึ้งมานะมันอยู่ในสีผึ้งนะครับ ก็เลยเป็นคราบอะไรมันคราบสีผึ้งอะไรติดมีเศษทองอะไรติดเต็มไปหมด นะครับนะฮะ ก็จะมีเส้นน้ำตกนะครับเส้นน้ำตกนะครับเส้นขีดหูนะครับเส้นขีดหูนะครับ คราบลักราดำนะครับเนื้อแกร่งเลยนะครับคราบลักราดำเต็มตูดนะฮะ รูปไม่ชัดเจนยังไงก็แอดไลน์มานะครับพี่ๆนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับองค์นี้เอา 12,000 บาทเหมือนกันนะครับ 12,000 บาทนะครับมา ถูกใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับองค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะครับพิมพ์อกคุดครับองค์นี้เก่าปึ๊กเลยนะครับดูนะฮะดูเนื้อนะครับส่องดูเนื้อเห็นเม็ดดำเม็ดแดงนะครับอันนี้ค่าฟองเต้าหู้นะครับค่าฟองเต้าหู้ต่างๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ ดูขอบข้างนะครับขอบข้าง เอ๊ะกล้องมันเป็นอะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยจะโฟกัสเลยนะครับนี่ครับผม เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีรอยปริรอยแยกของเนื้อต่างๆนะครับแต่ด้านหน้านี่มันมากเลยนะครับด้านหน้านี่มันมากนะครับ นี่ฮะมีเม็ดมวลสารนะครับมีเม็ดมวลสาร มีฟองเต้าหู้สวยๆเลยนะครับฟองเต้าหู้สวยๆเลยนะครับ ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับพี่ๆ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับบางขุนพรหมพิมพ์อกคุดตรงนี้เปิดไว้ 3,000 บาทครับผม 3,000 บาทครับ ต่อไปนะครับต่อไปมาดูวัดระฆังอีกองค์หนึ่งองค์นี้ก็จัดว่าสวยนะครับองค์นี้จัดว่าสวยเจ้าของก็หวงพอควรแต่ว่าตลับอันนี้ไม่ใช่ตลับเงินนะครับไม่ใช่ตลับเงินนะครับพอดีผมมีตลับอยู่ก็เลยเอามาใส่ นะครับอันนี้ไม่ใช่ตลับเงินเป็นพวกแปะตั้งเป็นอะไรนะฮะแต่ว่าพระข้างในนี่แห้งเก่าสวยนะครับเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะดูนะครับ แล้วก็จะมีพวกวัดเกตนะครับที่สวยๆที่ได้มาวันนี้ เป็นวัดเกตนะครับนี่ครับ องค์นี้สวยมากเลยนะครับวัดระฆังองค์นี้ฮะ เนื้อแกร่งครับเนื้อแกร่งนะครับเม็ดมวลสารใหญ่ๆฮะ ดูนะครับ นี่ครับ เส้นซุ้มเส้นบังคับพิมพ์นี่เป็นผ่าหวายกลมเลยนะครับ พวกนี้จะแก่ปูนนะครับ เนื้อแก่ปูนแก่เขาเรียกอะไรแก่ มันเนื้อมันออกแกร่งๆนะครับผมไม่แน่ใจเขาเรียกแบบไหนฮะ นี่ครับมีรอยปริรอยแยกของธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ขอบครับผมขอบก็มีรอยปริรอยแยกสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังนี่สวยเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมอีกนิดนึงนะครับด้านหลังนี่ก็สวยเลยนะครับพี่ๆนะครับนี่ฮะ นี่เม็ดมวลสารนี่เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยเม็ดกรวดเม็ดอิฐเม็ดทรายต่างๆนะฮะนี่ขอบข้างนะครับ อันนี้ขอบข้างนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับผม ชอบ add ไลน์มานะครับ 0647561169 นะครับองค์นี้เปิดไว้ 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทครับพี่ๆนะครับองค์นี้เปิดไว้ 10,000 บาทนะครับ ถูกใจ add ไลน์มาได้เลยนะครับ 0647561169 นะครับ พร้อมตลับนี่ฮะ 10,000 บาทครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นพระ วัดระฆังองค์นี้โดนเหงื่อนะครับ เพิ่งปลดจากคอเข้ามา พระโดนเหงื่อ ไอขึ้นเลยนะครับจะขออนุญาตแกะดู นะครับแกะให้พี่ดูนะครับ เป็นวัดระฆัง วัดระฆังนี่ครับผมองค์นี้สวยเลยนะครับเขาเรียกพิมพ์ เกศบัวตูมนะครับเกศบัวตูม นี่ครับองค์นี้สวยมาก เนื้อสวยมากเนื้อออกโทนเหลืองๆนะครับ เนื้อออกโทนเหลืองๆนะครับ เม็ดมวลสารแน่นๆเลย ด้านหลังมีรอยปูไตแบบนี้ฮะ มีรอยปูไตแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ดูเม็ดมวลสารแน่นๆเลยนะครับเม็ดดำ เม็ดแดงรอยปีนี่ขอบข้างนะครับ ขอบข้างนี่ตัดสวยมากนะครับพิมพ์เกศบัวตูมตรงนี้นะฮะ ขอบข้างนี่ตัดได้สวยนะครับ มีเม็ดมวลสารเลยนะครับดูขอบข้างเป็นรอยปีรอยแยกแบบ ธรรมชาตินะครับ เกศบัวตูมองค์นี้มวลสารเยอะนะฮะมวลสารเยอะ เนื้อจะออกโทนเหลืองๆนะครับ โทนเหลืองๆนะครับผม นี่ครับ ดูเนื้อนะครับ นี่ฮะดูมวลสารนะครับเม็ดมวลสาร นะครับดูรอยปีนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงต่างๆนะครับ นี่ฮะ พิมพ์สวยลึกคมชัดนะครับดูเหลี่ยม นะครับเป็นมิติแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับผม เม็ดกลมๆใหญ่ๆตรงฐานนะครับ อันนี้ขอบข้างอีกด้านหนึ่งฮะ อันนี้ขอบข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ สวยๆเลยนะครับพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ ดูนะครับดูพระเศียร ดูเศียรดู เกศนะครับนี่ฮะ มีเม็ดมวลสารใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเกศบัวตูมเปิดไว้ 5,000 นะครับ องค์นี้เปิดไว้ 5,000 บาทนะครับ เนื้อสวยๆครับเนื้อสวยๆครับนี่ฮะ ดูนะครับรอยปีรอยแยก นะครับ ธรรมชาตินะครับธรรมชาติมากนะครับ ชอบ add ไลน์มาได้เลยนะครับพี่ๆ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับพร้อมตลับพุกนะครับต่อไปมาดูอีกองค์หนึ่งฮะมาดูอีกองค์หนึ่งนะครับมี2องค์นะครับพิมพ์เกศบัวตูมมี2องค์ มี2องค์นะสวยๆ สวยๆทั้ง2องค์เลยนะครับนี่ฮะ องค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับเนื้อหามวลสารต่างๆสวยงามเลยนะครับ รู้สึกภาพมันจะไม่ค่อยชัดนี่ครับผม พิมพ์เกศบัวตูมชุดนี้2องค์นี่สวยปึ๊กเลยนะครับดูเส้นคมๆนะครับเส้นบัวเป็นเหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับมี เม็ดมวลสารทุกอนูเลยนะครับเม็ดมวลสารทุกอนูของพระ เส้นซุ้มขอบเป็นผ่าวายสวยๆงามฮะ ดูขอบข้างนะครับนี่ครับ นี่ครับดูส่องดูเนื้อครับ เห็นเนื้อข้างในเลยนะครับขอบข้างอันนี้น่าจะหลุดไปนะครับเพราะเม็ดมวลสารใหญ่ๆนะครับ ด้านหลังที่เป็นรอยปาดเรียบนะรอยปาดเรียบ แต่ดูมวลสารนะครับนี่ฮะ สวยเลยนะครับพิมพ์เกศบัวตูมองค์นี้นะฮะ เกศบัวตูมองค์นี้สวยเลยนะครับ ทักไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเอา 5,000 บาทเหมือนกันนะครับ 5,000 บาทนะครับ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับมาชมพระสมเด็จวัดเกศชัยโยเมืองบ้างนะครับ วัดเกศชัยโยผมก็ได้สวยๆมานะองค์นี้ก็สวยนะครับ องค์นี้ก็สวยเลยนะครับได้มาอยู่4องค์นะวัดเกศ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็จะมีพี่ท่านใดที่ชอบสะสมนะครับวัดเกศชัยโยก็ลองชมดูนะครับ ลองชมดู อันนี้ ไม่ใช่ตลับเงินนะครับไม่ใช่ตลับเงิน ก็เป็นตลับ มา แปะตั้งธรรมดานะครับ องค์นี้เนื้อสวยเลยนะครับ ขออนุญาตแกะ เพราะว่า ต้องใจเย็นๆกลัวพระหักนะครับนี่ฮะ <coughs> นี่ครับผมสวยเลยนะครับ นี่ฮะ ดูเนื้อนะครับพี่ๆนะครับดูเนื้อปึ๊กมากนะครับ ดูเนื้อปึ๊กมากเลยนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ ด้านหน้าครับนี่ ด้านหน้านี่สวยนะครับดูเม็ดมวลสาร นะครับดูเส้นซุ้มเส้นขอบ มวลสารแบบว่านวลตาเลยนะครับ วัดเกศชัยโยองค์นี้นะครับ วัดเกศชัยโยเปิดไว้ 8,000 ครับเปิดไว้ 8,000 ครับพี่ๆนะครับ เปิดไว้ 8,000 นะครับ มีอยู่4องค์นะครับ มีอยู่4องค์นะครับผม พี่ๆท่านใดชอบนี่แบ่งได้นะครับ 0647561169 ผมเปิดไว้ 8,000 นะครับ องค์ละ 8,000 นะครับ อันนี้องค์ที่1นะครับองค์ที่1วัดเกศชัยโยอันนี้องค์ที่1เนื้อสวยๆเลยนะครับ ต่อไปองค์ที่2องค์ที่2อันนี้เนื้อออกใสๆนะครับนี่เนื้อออกใสๆดูเม็ดมวลสารครับพี่ๆนะครับพิมพ์ทรงสวยงามนะครับองค์นี้เป็นเลี่ยมเงินนะครับองค์นี้เป็นเลี่ยมเงินนะครับ อันนี้องค์ที่2นะครับ อันนี้เป็นเลี่ยมเงินนะครับสวยๆเลย ดูนะฮะ เนื้อหาจัดจ้านนะครับ เนื้อหาจัดจ้านครับผมเอา 8,000 เหมือนกันนะครับพระเกศชโยนะครับองค์นี้ฮะ 8,000 บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0647561169 นะครับต่อไปมาชมองค์ที่3นะครับองค์ที่3องค์นี้ก็สวยเลยนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับพระเกศชโยนี่ฮะ ดูคราบนะดูคราบดูเนื้อ นะครับพิมพ์แขนกลมบล็อกเลยนะครับ อันนี้องค์ที่3นะครับองค์ที่3นี่ครับผมดูด้านหลังนะฮะเม็ดมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงเลย ด้านหลังนี่ก็องค์นี้ก็มีรอยพวกรอยปริรอยแยกของ เนื้อของผิวพระนะครับ ก็รูปไม่ชัดเจนยังไงก็แอดไลน์มาแล้วกันนะครับ เอา 8,000 บาทนะครับ 8,000 บาทวัดเกศชโยนะครับต่อไปนะครับนะอีกองค์หนึ่งของวันนี้ครับ อันนี้เป็นตลับสเตนเลสนะเป็นสเตนเลส แบบรุ่นเก่าแล้วแหละดูเนื้อครับพี่ๆนะครับ ดูนะครับปึ๊กมากเลยนะครับ รอยปริรอยแยกต่างๆนี่มีเม็ดมวลสารใหญ่ๆนะครับตรงฐาน นะครับผม ถูกใจแอดไลน์มานะครับ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเอา 8,000 นะครับ 8,000 บาทนะครับพระสมเด็จวัดเกศชโยนะครับนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับดูมวลสารนะครับเป็นเหลี่ยมเป็นมิติซ้อนกันแบบนี้นะฮะ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยครับ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม